สวัสดีจ้าพี่น้องยายเมมาแล้ว ยายเมมาแล้วมื้อนี้สิพามาเลาะเบิ่งอัน อันผักบุ้งพี่น้องจ้าผักบุ้งไปแกง ไปแกงส้มอืมผักบุ้งเพิ่นตัด แล้ว เพิ่นตัดบางหันแดดแดดเพิ่นมาตัดเนาะบัดนี้ฝนเทลงมาบัดนี้ ปงขึ้นหาเบิ่งผักบุ้งพี่น้องไปแกงส้มเนาะ เบิ่งน้ำกันกับยายเมจ้ะ หักเบิ่งอันอัน ผักบุ้งพี่น้องเนี่ยจังสินะ เพิ่นนั่นตัดเนาะบางฮ้อนๆนะแดดๆนะ แดดแล้วเพิ่น ฝนมาตกใส่สองสามมือพี่น้องมาหาเก็บเอามันพอแกงได้อยู่ไปเฮาก็ไปลิใบ แก่เพิ่นออกเฮาก็เอาแต่ยอดเพิ่นเนาะ นี่ นี่ ใครก็บ่มีกินอยู่เด้พี่น้อง นี่ ใครก็บ่มีกินอยู่ไปเฮาก็ไปลิใบแก่ๆเพิ่นออกเฮาก็เอาเอาอ่อนๆเพิ่น อืม สิละถุงข่อย อันใดพอกินได้เฮาก็เอานะพี่น้องเนี่ย ผักบุ้งนาแล้งก็เป็นจั่งซี้ล่ะนี่ อืม นี่ อัน ยากคักพี่น้องบ่ได้เข้าฮอดป่า ติดไปธุระธุรังหลายอันหลายอย่าง อืม ยากนำการออกการเรียนลูกนะเนาะ อืม ลูกก็ตั้งสองคน มันยากอีหลีเด้พี่น้อง <laughs> เฮ็ดธุระธุรังมันเรียบร้อยยังได้เข้าป่า จั่งได้ มาพี่น้องเอ้ย อืม เอาไปแกงส้มพี่น้องอืม อืมของมันดีก่อน อืม อัน ผักบุ้งเนี่ยว่ามันหยังดอกพี่น้องได้เก็บเรื่อยๆนะเพราะว่าเขาเจ้าตัดเนาะเว้าอีกก่อน เพิ่นตัดมันก็ปงขึ้นจังซี่นะ อืม ปงขึ้นแล้วก็มาหาเก็บอ้าวจังซี่นะพี่น้อง แกงขอแกงส้มได้ อืมนั่นดิ มีคอมเมนต์มาอยู่ผักบุ้งได้เก็บเรื่อยๆเนาะว่าซั่น <laughs> เพิ่นตัดถิ่มนะพี่น้องจ้ะเขาเจ้าตัดแล้วมันก็ปงขึ้นจังซี่นี่ มันหัดมันหันยอดน้อยพี่น้องมันยอดบ่ใหญ่ แต่ก็ใครก็บ่มีกินอยู่เนาะ ก็เอาไปกอกไปแกงส้ม ต้มถิ่มซะก่อนจักน้ำนึงแล้วเราจั่งแกงพี่น้อง เด็ดเอาช่วงอ่อนๆเพิ่นนี่ อืม เราหาย่างเรียกหาเอา ได้เอาได้ก็เอา นี่จั่งซี้นี่ อืม คือยอดผักบุ้งบ้านเฮาน่ะนี่ อืมอืม ยอดแดงๆจั่งซี้ อืม นั่น อืม ได้จักแกงนึงก็พอดอกพี่น้องบ่เอาบ่นี่นี่ดอกมันหลายดอก แกงส้มแซ่บเด้พี่น้อง ปีนี้ข่อยแซ่แซ่ไว้สองถุงข่อยเอาถิ่มพี่น้องมันบ่แซ่บข่อยเอามาแกงแล้วมันบ่แซ่บมากไผมักมันคือว่าล่ะเนาะ ที่ว่าอั่นข่อยไปเก็บอัน นอนอ่อนเพิ่นน่ะ ข่อยเรียกข่อยเริ่มเศร้าแซ่แล้วบัดพี่น้องบัดนี้ข่อยสิมาหาเก็บจั่งซี้เอาคันยามอยากเนาะ ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่หั้นนะ บ่ต้องไปแช่ให้ ตู้ออกตู้เย็นยากมันตู้แขกลูกแขกยาก เอามาหาเก็บเอายามเพิ่นตัดจั่งซี้ นี่มันก็พอได้กินอยู่นี่ซ้ำสิแกงเนาะ ก็บ่ได้ว่าสิกินตลอดเขาคืออยากเขาก็ยังย่างออกมาหาเอาจั่งซี้นะ นี่ พอได้กินนี่พี่น้องนี่ อืม นี่ เอาไปเขาก็ไปเด็ด เด็ดอันแก่ๆเพิ่นออกอ่ะ นี่เอาแต่ยอดอ่อนๆ เอามันก็กองไว้สำหรับมันกิน โอ้ยหนีบกับตัวแรกเจ้าของลืม จักหน่อยก็สำบายดอกลูกข่อยสองคนพี่น้องก็สิปิดเทอมแล้ว <laughs> ปิดเทอมก็ต้องหกอาทิตย์บ่ฮึ แต่เขาก็บ่มานำยายดอกบ่มานำยายแม่ดอกส่วนออกกล้องเขาก็บ่ออก เขาเป็นส่วนตัวเขาเป็นสาวแล้วเขาใหญ่แล้ว ทั้งสองคน เขาน่ะอาย แต่แม่มาเฮ็ดจั่งซี้เขายังว่าให้แม่อยู่ โอ้ยน่าอายคนอีแม่แม่ จะไปเฮ็ดที่หยังบุเพิ่นว่า <laughs> โอ้ย มันสุขไผมันอีหล่าหั่นดอก <laughs> อืม ได้หลายแล้วเด้พี่น้องได้แกงนึงแล้วล่ะสิพอแล้วล่ะ ไปหาแนวใหม่ ได้แกงหนึ่งอยู่เด้ หุ่นเป็นหุ่นหุ่นออก แม่นเบิดนะพี่น้องมีแต่ดงดงผักบุ้ง ปลาหนึ่งเขาเจ้าก็ตัดแล้วก็บ่ได้ไป ย่างผ่านโดนแล้วล่ะวะหันบ่ได้ไปไกล ไกล โดนจังสิไป อืม มุมนั้นดูน้อยก็พอแล้วเนาะ มันมีนอใหญ่ดอกพี่น้องมันก็จังซี่แหละผักบุ้งนาแหละผักบุ้งเขาเจ้าตัด อืม อืม ป่านี่ ขึ้นไวอยู่นี่เพิ่นตัดมันถืกแดดมันเนาะ อู้ลงทุนก็มี หาแนวใหม่บัดนี้พี่น้อง <laughs> คืองามแท้อยู่นี่ นั่น ว่าสิพ่อเดี๋ยวเห็นงาม เอาก่อน นี่ คือผักบุ้งบ้านเฮาอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ อืม หอดนิดหน่อยจังซี่ อืม คือคัก ย่างมาเห็นหม่องนี้อีกงามๆพี่น้อง เอาก่อน ยอดน้อยๆ อืม ตะแกงแซ่บ ขาวคนลอนอยู่เนาะน้อยๆก็ได้ นี่ ตื้มกัน อืม อืม อืมฮอด ว่าสิไปหาแนวอื่นว่าซั่นสิฮอดบ่นี่ น่ะ อืม เดี๋ยวก็สูงแล้วก็บ่ได้กินแล้วนี่ คันเพิ่นบ่มาตัดอีกก็บ่ปลงเด้ อืม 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 ตัดออกก็ได้น้อยๆเท่าต่อพี่น้องอื้ออันนั้นยอดมันน้อย อืมยอดนี่ อืมเห็นบ่ล่ะมาป่านี่ อืม ก็สิลิใบเพิ่นออกตัวนี้ลิใบแก่ๆเพิ่นออกพี่น้องนี่ ลิใบแก่ๆเพิ่นออก ได้หลายเติบ นี่พี่น้องต้นนี่ เอ่ออิหยังก็ เบ้ไปบ่เพิ่นก็จำชื่อเพิ่นบ่ผิดเนาะ เห็นไหม ที่ว่าเพิ่นดอกสีอันนั้นน่ะ มันเป็นสมุนไพรนะพี่น้องเขาส่วนมากเขาเจ้าสิขุดเอารากเพิ่นเนาะ ไปเฮ็ดดอกเฮ็ดชาดื่ม นี่ใบอ่อนๆสิเขาจะเอาไปลวกกินนี่พี่น้องยอดอ่อนๆนี่ เจ้าไปเฮ็ดสะดอกสลัดตัวอ่อนๆมันนี่พี่น้อง ดอกสีม่วงมีสองสายพันธุ์สายพันธุ์เนื้อสีชมพูอ่อนๆน่ะนี่ นี่ อันนี้สงสัยมัน ดอกสีเหลืองบ่สีชมพูบ่เอ้ยสีเหลืองอ่อนบ่สีชมพูบ่ผิดอืมเหลืองอ่อน กับสีอัน สีม่วงนะพี่น้องนี่ เป็นสมุนไพรดีมาก แต่ แนะนำให้เอาไปกินสุกพี่น้องแต่ส่วนมากข้อยเห็นอันอันอันอยู่ในอันนั้นน่ะ ในอันอิหยังก็ในไอ้ นั่นน่ะเนาะเขาเจ้าเฮ็ดน่ะพวกฝรั่งน่ะพี่น้องเขาเห็นอันอยู่โทรทัศน์น่ะอยู่ ทีวีเขาเจ้าเฮ็ดกินคอกอีหยัง Kochschule น่ะนะพี่น้องภาษาเยอรมันเนาะเขาเจ้าสิเอาใบอ่อนๆมันน่ะพี่น้องเขาเจ้าสิเอาไปเฮ็ดใส่สลัดกินเฮ็ดสลัดกินพี่น้องนี่ใบอ่อนๆข้อยก็เคยเอาไปกินอยู่ไปกินสดนั่นน่ะ นี่อ่อนๆนี่สิขึ้นมาใหม่ๆนี่กินได้นี่ อืมแต่ส่วนมากเนาะฝรั่งเขาเจ้าสิเอาไปเฮ็ดสลัด Kochschule ข้อยเบิ่งนะอืม ข้อยจำบ่ผิดนะ Kochschule บ่เขาเอิ้นน่ะ ที่ว่าไปเรียนเฮ็ดออกอาหารกันนะพี่น้อง อืมนี่ อันนี้ข้อยสิเอาไปลวกเดะนี่ นี่ กินได้เด้อพี่น้องนี่กินได้จ้ะ นี่ ใบแก่เขาก็สิไปลิออกเขาก็สิเอาแต่อ่อนๆเพิ่นลวกกินพี่น้องเพิ่นเป็นสมุนไพรดีมากเลยจ้ะ รากเพิ่นน่ะเรือนี่เพิ่นน่ะดอกเพิ่นใบเพิ่นเขาเจ้าสิเอาไป ต้มเป็นน้ำกอกน้ำชาแก้เจ็บเส้นเจ็บเอ็นเจ็บกระดกกระเดี่ยวนะพี่น้องนี่นะอืม ในหนังสือเนาะ นี่นะ สัญญาแม่บ่รู้ดอกว่าเป็นสมุนไพรพี่น้องเพราะว่าเขาไปเบิ่งในข้อมูลคักแล้วนี่จ้ะ หาเบิ่งแนวใหม่ เก็บเอาหญ้าเอ็นยืดตัวเมียก่อนพี่น้อง ไปแกงกินกับส้มตำข้อยกินสดได้ที่ข้อย ข้อยกินสดเลยข้อยนะพี่น้องนี่ตัวเมียนี่นะ เอ็นยืดตัวเมียอ่อนๆอยู่นี่ อืม เป็นสมุนไพรที่ดีมากนี่ ไปหั่นตากแดดไว้ก็ได้เด้อพี่น้อง แทนนอกดอกไว้นางก็ได้ ดีมากอืม นี่คือหญ้าเอ็นยืดตัวเมียพี่น้องนี่ตัวผู้เนี่ยพี่น้องนี่ นี่ เอ็นยืดตัวผู้นี่ นี่ ใบแหลมๆนี่คือตัวผู้พี่น้องเนาะ ไปเฮ็ดหยังออกจากนางไปแกงออกแกงอ่อมได้คือกันพี่น้องบ่เป็นหยังกินได้คือกันพี่น้องแต่ว่าสดข้อยบ่ข้อยบ่ได้กินจักเที่ยนี่ข้อยว่าใบเพิ่นจักสากๆตัวผู้นี่นะใบเพิ่นเป็นสากๆบ่คือตัวเมียตัวเมียใบเพิ่นบ่สากเด้พี่น้องบ่หยาเว้าง่ายๆเนาะ ข้อยกินกับส้มตำตัวเมียน่ะนี่ตัวผู้จ้ะ นี่ดอกเพิ่นอ่อนๆนี่ก็กินได้สามารถกินได้เด้อพี่น้องดอกเพิ่นนี่ นี่ เฮาเอาไปผัดนี่พี่น้องนี่ ไปผัดหรือเฮาจะไปลวกนี่ กินได้จ้ะ ข้อยเอาไปกินหลายเที่ยแล้วผัดก็แซ่บพี่น้อง นี่ นี่ดอกอ่อนๆจั่งซี้ แต่ว่าคันดอกแก่เพิ่นจะแข็งเนาะเราต้องเอาดอกอ่อนๆเพิ่นขึ้นมาใหม่เขียวๆนะ อืมนี่ ผัดใส่เนยแฮ่งแซ่บเด้อพี่น้องนี่ ได้สามอย่างเลยเอ้ยสองอย่าง ทั้งเอ็นยืดตัวเมีย อืม นี่ ตัวเมียกับตัวผู้ อืม ให้เบิ่งคักๆเลยพี่น้องอันนี้ก็กินได้นี่ดอกเพิ่นนี่ อ่อนๆอยู่นี่เอาไปเฮ็ดกินสุกได้อพี่น้องดอกเพิ่นหั่น ถ่ายสู่เบิ่งจ้ะอืม โขลกเองเด้อพี่น้อง เครื่องแกงข่าตะไคร้ใบมะกรูดหัวหอมแดง โขลกเอง พริกแกงส้ม <coughs> ผัก บุ้งฝรั่งใส่ปลาพี่น้องจ้ะ โอ้ยจามแล้วเกลือใส่ ใส่จักหน่อย ปลา เพราะว่าเขา <coughs> ใส่กะปิพี่น้อง นี่ แกงส้มปลาดุกใส่ผักบุ้งฝรั่งพี่น้องใส่กุ้งพร้อมเอาปลาลงไปใส่ก่อนเพราะว่าถ้าใส่กุ้งก่อนใส่กุ้งพร้อมกันมันสิ กุ้งมันสิบ่แซ่บเนื้อมันสิบ่นิ่มพี่น้องนี่ สิใส่กุ้งพร้อม นี่กุ้งก่อนนะ บ่ใส่หลาย นี่คือเป็นเป็นปลาดุกจ้ะ ปลาดุกแกงส้มปลาดุก ปิดไว้จักหน่อยเนาะ เปิดเบิ่งเด้อ น่า ส้มแกงส้มปลาดุกพี่น้องจ้ะ <coughs> เพราะว่าปลาสุกแล้วเขายังสิเอาพวกผักใส่เนาะมันสิเปื่อยคันเฮาใส่พร้อมกันนะพี่น้อง นี่ ผักบุ้งฝรั่งนะที่เขาเก็บมานะพี่น้องว่าบ่ใส่หลาย คันใส่หลายเป็นขอยย่านเพิ่นส้มมีกุ้ง มีกุ้ง ปอกเปลือกแล้ว แล้วก็สิ มีดอกแค่ใส่พร้อมพี่น้องนี่เด้ดอกแค่ที่เขาเก็บมาช่วงมันออกน่ะเนาะ แช่ตู้แข็งไว้พี่น้องจ้า ดอกแค่ฝรั่ง แต่ว่าปลาสุกแล้วก็สิใส่อันพวกนั้นลงไปพี่น้องกันเฮาใส่พร้อมกันเพิ่นสินี่โพดนะ เพิ่นสิเปื่อยโพด เปื่อยเป็นเอเล่ก็กินบ่ได้ ผักบุ้งอันนาน หน้าร้อนเป็นซี่ล่ะพี่น้องเขาเจ้าฟันลงเนาะฟันลงเขาเจ้าสางลงน่ะคือเขาเว้าหั่นล่ะพี่น้องเว้าอีกก่อน <laughs> ไปเก็บมาแกงกิน เพราะว่าซุมข่อยเอามาแช่ตู้แข็งไว้ว่าเขาบุญบาปพี่น้องเอาไปทิ่มเบิด มันมันบ่แซ่บแหมมักไผมักมันคือว่าเนาะมันบ่แซ่บพี่น้องเอามาแช่ตู้แข็งไว้นะแช่ไว้ตั้งหลายเขาเก็บไปทิ่มเบิดซุมน้องงามอ่อนๆน่ะ พออยู่ส้นเขาอยู่นี่ผักบุ้งมีพอได้กินตลอดปีเลยพี่น้องเขาเจ้าทางมันสิขึ้นนะแห้งร้อนจังซี่แห้งขึ้นดี ไปเก็บพอมาได้แกงอยู่จ้ะ อืม ปลาสุกแล้วล่ะพี่น้องขอยสิใส่อันนี้ลงไปบัดนี้ แกงส้มสูตรของยายแม่ ดอกแคลงไป ใส่หลายๆเด้อเพราะว่า เก็บไว้บางอัน ออกมาหลายๆเลยพี่น้องแช่ตู้แข็งไว้ไว้แต่แกงส้มเนาะไว้แต่ซุปซุปกระแซบซุปใส่ปลาทอกปลาทูสินะพี่น้องดอกแคฝรั่งนะ ซุปใส่ปลาทอกปลาทูกระแซบเด้อพี่น้อง นี่เขาเอามาแกงส้ม เด้อมากินแกงส้มดอกแค บ่ต้องใส่มะขามยากพี่น้องเอาเพราะว่านั่น เอาผักบุ้งฝรั่งเป็นนั่นมะขาม <laughs> แทนมะขามได้เลย แต่ขอบ่ใส่หลายเนาะก็ต้มแล้วนี่พี่น้องต้มแล้วก็มาแช่น้ำไว้จักหน่อยแช่น้ำมันนี่เพราะมันสิส้มหลายเนาะ นี่ เครื่องแกงเขาก็ตำเองพี่น้อง แกงแบบบ้านๆเฮา อืม กินหอมห่วยๆแล้ว แกงแบบบ้านๆเฮาพี่น้องจ้ะ อืม แกงส้มดอกแค แต่ว่าดอกแคสุกเขาก็ใส่อันผักบุ้งลงไปพี่น้องเพราะว่ามันใส่พร้อมกันบ่ได้ดอกมันเปื่อย ดอกแคเขาก็ลูดเอาแต่ดอกเพิ่นเนาะเขาแช่แข็งไว้ ว่าจะไปฝากหมู่ต่างจังหวัดยังบ่ได้ไปเท่าปานนี้พี่น้องอันนี้อั่น ไปเฮ็ดธุระมา ไปเฮ็ดธุระให้ลูกให้เต้า ลูกสาวข่อยลูกสาวใหญ่ข่อยไปเรียนอยู่ในเมืองใหญ่นะไปเรียนอั่นพู้นน่ะอันอันบ้านที่ข่อยเคยอยู่แต่ก่อนเนาะข่อยข่อยอยู่อั่นเบอร์ลินนะพี่น้องเมืองหลวงของเยอรมันน่ะเนาะ บัดทีนี้อั่นลูกสาวก็เลยไปเรียนต่ออยู่พุ่นไปเรียนอยู่พุ่นเพราะมันเพิ่นเกิดอยู่พุ่นนะเกิดอยู่เมืองพุ่นลูกสาวใหญ่เขาน่ะเกิดอยู่พุ่น ก็เลยย้ายมาอยู่นำอัน อันพ่อเพิ่นอยู่พี่นะย้ายมาอยู่พี่ย้ายบ้านมาอยู่พี่บัดลูกสาวเพิ่นมีหมู่อยู่พุ่นเพิ่นบ่อยากมานะ เพิ่นก็เลยอยู่นำป้าไปเรียนอยู่พุ่นไปเรียนต่ออยู่พุ่นบัดนี้เรียนจบนี่แล้วเพิ่นไปเรียนต่ออยู่พุ่นเลยบัดนี้ไปอยู่นำป้าบัดนี้ พี่สาวพ่อเพิ่นอีกผู้หนึ่งอีก <coughs> ว่าสิไปพุ่นหาลูกอีกว่าซั่นแต่ว่าลูกก็ <coughs> ไปไปมาๆเที่ยวไปเที่ยวมานะไปเรียนต่อเพิ่นเป็นสาวแล้วเนาะสิบแปดสิบเก้าแล้ว นี่พี่น้องบัดนี้ก็สิใส่อันนี้บัดนี้ ผักบุ้งฝรั่งลงไป ส้มขนาดนี้เนี่ยพี่น้องบ่ต้องใส่บักขามยากนี่นะ <laughs> ผักบุ้งมันก็ลวกเหยียบสุกพุ่นแล้วพี่น้องนี่ เหยียบสุก <laughs> เหยียบสุกซ้ำสุกแล้วพุ่นแหละ นี่กุ้งบัดนี้ใส่กุ้งลงไป กินผู้เดียวได้พี่น้องมาเด้อมากินเป็นหมู่ยายแม่ มากินเป็นหมู่ยายแม่เนี่ยเด้อ <laughs> สุกแล้วพี่น้อง ใส่ผงนัวลงไปบัดนี้ ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย อืม แล้วแล้วพี่น้องแกงส้ม อืม แกงส้มผักบุ้งฝรั่งใส่ดอกแค บ่ต้องไปใส่หมากขามยาก ใส่ปลาดุกใส่นั่นกุ้งจ้ะเสร็จแล้วมาเด้อพี่น้องแซ่บๆจ้าหิวข้าวแล้วจ้า เรียบร้อยแล้วพี่น้อง สูตรของยายเม่ง่ายๆแกงแบบบ้านๆเฮา มาเด้อจ้าอยู่สุหมองสุบอนมากินน้ำยายเม่จ้ะมื้อนี้หิวข้าวคัก <laughs>